เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการแล้วทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่เกม Callofdutymobile แล้วก็ผม F d o f คนดีคนเดิมนั่นเองนะครับผม <laughs> วันนี้ผมมา จะมาบอกว่าผมนี่เล่น BR ไม่ได้นะฮะคือไม่มีคลิปจะลงนะเพราะว่าอะไรเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลย เห็นหรือยังครับผมว่าทำไมผมถึงเล่นไม่ได้อยู่ดีๆมันก็เป็นนะก็คืออยู่ดีๆผมเล่นเนี่ย คือตาที่ผมอัดไว้ก็คือตาที่ทุกคนเห็นนั่นแหละแต่ว่าอยู่ดีๆพอท้ายวงปุ๊บ ไม่ใช่ไมค์ <laughs> ไม่ใช่ไมค์นะฮะ โทรศัพท์มันเป็นอะไรไม่รู้นะครับ CPU ร้องอืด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 อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับคือกระตุกเล่นไม่ได้ยังไงก็แพ้ ผมเลย <coughs> ไม่มีคลิปลงในวันนี้สำหรับการเล่นนะฮะ ก็ วันนี้ผมก็เลยจะมา จัดอันดับ skill แทนนะครับก็ขออภัยนะครับผมจะกลับมาเล่นให้เร็วที่สุดน่าจะพรุ่งนี้แหละยังไงพรุ่งนี้ก็ได้ดูผมจะเคลียร์โทรศัพท์ลบนู่นลบนี่ล้างนู่นล้างนี่อาจจะต้อง ล้างโทรศัพท์ใหม่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับคือไม่มีตังค์ซื้อ โทรศัพท์ใหม่นะใครอยากสนับสนุนผมก็กดไลค์กด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับ ก็ เราจะมาจัดอันดับกันนะครับตั้งแต่ skill Revive จนถึงนินจาของผมเลยนะครับ ผมจะเรียงอันดับเป็น 1 2 3 4 นะครับ 1 ก็คือดีมากๆ 2 นี่ก็คือ ดี 3 ก็คือปานกลาง 4 ก็คือแบบโคตรแย่เลยสำหรับผมนะอันนี้คือส่วนตัวนะครับไม่ได้จัดเป็น Official อันนี้คือส่วนตัวนะใครเห็นด้วยก็ลองคอมเมนต์ใครไม่เห็นด้วยก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับผม ก็ มาเริ่มที่ skill แรกกันเลย Revive นะครับ Revive นั่นเองนั่นก็คือตัวที่ ย้อนเวลา 5 วินาที นะครับ 5 วินาทีสมมติว่าคุณอยู่บนบ้านแล้วคุณโดดหน้าต่างลงมาถ้ายังไม่ถึง 5 วินาที นะครับยังไม่หมดเวลา 5 วินาที คุณก็จะกลับขึ้นไปอยู่บนบ้านนะครับแต่ข้อเสียของมันคือ skill cooldown ค่อนข้างจะนาน ถามว่ามันนานมากเกินไปไหมผมว่า กับผลลัพธ์ของมัน ผมว่านานครับ กับ skill ของมันที่มีอ่ะคือไม่ได้โดดเด่นมากผมว่า cooldown ค่อนข้างนานเกินไปนะครับคือไม่ผิวอาจจะไม่ปรับ cooldown ก็ได้หรือเพิ่มชาร์จมันอะแบบให้มี2ชาร์จก็ยังดีแบบให้เราได้จุกได้ดีกว่านี้นะครับ ผมว่ามันโอเคกว่านะ ตอนนี้มันผมให้อยู่ที่อันดับ3มันรู้สึกว่า มันอันดับ3อะเหมาะสมกับมันแล้วนะครับ นะฮะใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาต่อไปเป็น Spotter นะครับไอ้เจ้าตัวเลเซอร์นี้ผมให้อยู่ที่อันดับ4คือแย่สุดเลย นะครับแย่สุดๆเลยสำหรับผมนะ เพราะว่า1คือมันเป็นตัวเรียกตีนชั้นดีเลยครับสมมุติว่าผมบินฮออยู่ผมเห็น ผมกำลังจะบินผ่านฟาร์มเนี่ย ผมเห็นแล้วว่ามี วงแดงๆอยู่ที่ minimap ผมก็จะวิ่งไปที่วิ่งไปที่ฟาร์มเลยเพื่อจะไป ยิงคนพวกนี้นะครับ ก็คือมันเรียกตีนได้แล้วก็ศัตรูหลบง่ายด้วยนะครับสำหรับ คือศัตรูเห็นแล้วแหละว่าแม่งปา skill มาเราก็หนีแล้วใช่ไหม ไม่อยู่ให้มันโดนง่ายๆหรอกครับที่โล่งก็หนีได้นะครับสเก็ตหนีก็รอดแล้วอะไรเงี้ย นะครับสบายนะครับ ผมให้อันดับ4มันไม่ได้ดีมากไม่ได้ทำให้เราเก่งขึ้นด้วยนะครับ เจ้าตัวปืนถ้ามีต่ำกว่า4ผมให้4ให้ต่ำกว่านั้นแล้วอ่ะอันนี้จะให้อันดับ4ไปก่อนแล้วกันก็คือเจ้าตัวป้อมปืนนะครับสมมุติว่าถ้าคุณอยู่ในแนวราบ พื้นที่เรียบๆนะครับที่ไม่มีเนินไม่มีภูเขา คุณตั้งคุณยิงศัตรูได้มันหันซ้ายขวามันหมุนได้360องศานะผมไม่มั่นใจนะแต่ว่าการหันขึ้นลงเนี่ยการแนวตั้งอ่ะแม่งจำกัดสมมุติว่าคุณอยู่ บนเขาศัตรูอยู่ล่างเขาหรือล่างเนินอะไรเงี้ยคุณตั้งพื้นที่ต่างระดับนิดเดียวคุณยิงศัตรูไม่ได้นะเพราะว่ามันหักลงไม่ได้หักขึ้นไม่ได้เยอะนะครับหักได้นิดเดียวผมเลยให้อยู่ที่อันดับ4นะคือมันไม่ดีสำหรับผมคือมันไม่ดีเลยนะครับโอเคต่อไปเป็นตัวโล่นะครับรีบพูดเลยเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับขี้เกียจตัด <laughs> โอเคตัวโล่นะครับ ผม มองว่ามันอยู่ที่อันดับ4นะครับเหตุผลที่ให้อันดับ4เพราะว่า1คือ เฟเน็ก ลูกซองแรงมากๆนะครับแล้วตัวนี้คือผมจำไม่ได้ว่ามันใส่ได้3แผ่น นะครับถ้าอัพ skill แล้ว3แผ่นไม่อัพ skill 2แผ่นมั้งถ้าผมจำไม่ผิดแล้ว1แผ่นกันกระสุนได้แค่2เม็ดหรือเม็ดหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วแล้วคุณคิดสภาพว่าเฟเน็ก50นัดภายใน2วิ คุณจะเหลือขี้อะไรครับเลือด150เกาะ3ให้ ไอแผ่นนี้3แผ่นเต็มๆเลยแป๊บเดียวครับเฟเน็กแป๊บแม็กเดียวคุณลงไปนอนแดนกับพื้นแน่นอนครับลงไปเฝ้ารากมะม่วงแน่ๆผมเลยให้อันดับ4มันไม่ได้ทำให้เราเก่งขึ้นด้วยนะครับ โอเคต่อไปเป็นแฮกเกอร์ แฮกเกอร์ผมให้อยู่ที่อันดับ3นะครับคือปานกลาง นะเพราะว่า มันยังดีอยู่ที่ว่ามันปิดเขาเลยนะ ปิด การเล่นของศัตรูได้ศัตรูจะกางโล่ไม่ได้ศัตรูจะปา smoke bomb ไม่ได้ศัตรูจะหายตัวไม่ได้ศัตรูจะ trap ไม่ได้ ผมจำไม่ได้ว่ามัน dis trap ด้วยหรือเปล่าแบบ trap ระเบิดนะใครรู้คอมเมนต์มาบอกหน่อยฮะ ก็ยังไงก็อยู่ที่อันดับ3ต่อให้มัน dis trap ได้มันก็ยังอยู่ที่อันดับ3นะสลิงไม่ได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ คือมัน ไม่ได้ช่วยเราอะนึกออกว่ามันปิดศัตรูทำให้ศัตรูแต่สมมุติว่าศัตรูคนเนี้ยเล่นเก่งมากๆเขาเป็นคนที่แบบเล่น one man มาช่ำชองมากคุณแฮกเกอร์ไปก็เท่านั้นเพราะฝีมือเขาก็เก่งอยู่แล้วเขาไม่จำเป็นต้องมี skill เขาก็เล่นเขาก็ยิงคุณได้นึกออกปะ นั่นแหละผมเลยอยู่ที่อันดับ3นะเพราะว่ามันปิดแค่ skill แต่ว่ามันไม่ได้ปิดฝีมือศัตรูนะครับ ผมเลยอยู่ที่อันดับ 3 นะครับ Smoke Bomb Smoke Bomb เนี่ยผมให้อยู่ที่อันดับ 3 นะครับผม Smoke Bomb อยู่ที่อันดับ 3 เพราะอะไรมาฟังกันนะฮะ Smoke Bomb เนี่ยข้อดีของมันคืออย่างที่เรารู้กันปิด position ไม่ให้ศัตรูเห็นเรา นะครับ แล้วเราก็จะไม่เห็นศัตรูด้วยถ้ามันมีอะไรบังเงี้ย สมมุติว่า ข้อเสียของมันเลยนะ ผมพูดถึงข้อเสียของมันก่อน คุณปาบนบ้าน อยู่ในบ้าน2ชั้น3ชั้น หรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นที่แคบๆอ่ะ แล้วคุณปาไปอ่ะ คุณเดินหาทางออกไม่เจอไม่เจอเลยนะ แล้วถ้าสมมุติศัตรูปาระเบิดเข้ามาอย่างเงี้ย คุณจบเลยนะครับ คือมันหนีหาทางออกไม่เจอ เห็นแค่ออร่าศัตรูแต่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สมมุติว่าคุณ กำลังจะชาร์จตี้หนึ่ง หรือว่ากำลังจะหนี แล้วคุณปา smoke ไปปุ๊บ ฝั่งนู้นเขาก็เล่น smoke เหมือนกัน เขาก็เห็นคุณเหมือนกันนะครับ เขาก็ยิงคุณได้นะครับ มันก็เลยรู้สึกว่า มันยังให้แค่อันดับ3นะครับ แต่ว่าถามว่าเล่นได้ไหมใน เขาเรียกว่าอะไรนะ ในที่โล่งๆ ชุบเพื่อนชุบอะไรอย่างเงี้ย บางทีคนไม่ได้เล่น smoke บ่อยก็ ยังเล่นได้อยู่นะครับ ในอันดับ3 แล้วก็ ความหนืดของมันเนี่ย เวลาปาโดนนะ แม่งหนืดแบบโคตรหนืดนะครับ แม่งแบบ โคตรหนืดเลย skill ที่แก้ทางได้คือนินจาคือสลิงออกครับ นอกนั้นเนี่ย ให้ตายโคตรหนืดเลยอะถ้าคุณเล่นเก่งๆอะปา smoke อัดหน้ามันอัดตัวอย่างเงี้ย มันก็ยังเล่นได้อยู่ ผมเลยให้อันดับ3นะครับ หายตัวนะครับ หายตัวผมให้อยู่ที่อันดับ3 จริงๆผมจะ ถ้าเป็นสมัยก่อนที่เขาเรียกว่านะ ระยะไกลแล้วหายตัวยังเห็นแถบแดงบนแขนนะที่ตรงหัวไหล่อะ ผมให้อันดับ4เลยนะ แต่ว่านี่มันแก้แล้วนะฮะ คือไม่เห็นแล้วนะ ผมเลยให้อันดับ3นะ เพราะว่าที่ให้อันดับ3เพราะว่า 1 มันเวลาเรากด skill มันจะมีเสียงตีดตีดตีดสีแดงๆอยู่ข้างหูของศัตรูนะครับ นั่นแหละคือตัวเตือนศัตรูเลยว่ามีคนอยู่ใกล้ๆ เพราะว่าถ้าอยู่ไกล ออร่านี้จะไม่ขึ้น ถ้าอยู่ใกล้ มันจะขึ้น แล้วเราก็จะได้ยินเสียงตีนศัตรู แล้วเราก็จะนั่งแอบ รอมันเดินมาหรือเดินรอนู่นนี่นั่น แล้วค่อยยิงมันนะครับ โอเค แบตจะหมด แบตเหลือ19ไม่เป็นไร ลุยกันต่อนะครับ นั่นแหละ มัน ถ้าสมมุติว่าทำให้ เสียงไอเนี้ย ดังขึ้นหรือไม่ก็กลบเสียงตีน แบบไม่มีเสียงตีนไร้เสียงตีนตอนที่เรากด ตีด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 เนี่ย แล้วเราหายตัวนะผมให้อันดับ1เลย นะครับ คือมันจะดีมาก ให้อันดับ1เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันเห็นออร่านะครับ ออร่าตัวด้วย เวลาเข้าใกล้ๆอย่างเงี้ยผมยิงบ่อยมากนะ คนพวกเนี้ย คือเราไม่ได้ดูที่ตัวเราฟังที่เสียงแล้วก็รู้ครับ อยู่ซ้ายอยู่ขวาหันไปก็เจอแล้วเขาเดิน เป็นออร่าใสๆอย่างเงี้ยเราก็ยิงเขาได้นะ ผมเลยให้อยู่ที่อันดับ3นะครับ ใครว่ามันอยู่อันดับ2หรืออันดับ1ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะ ใครเห็นต่างก็ไม่เป็นไรครับเรา ยอมรับความคิดของทุกคนนะครับเปิดรับฟังอยู่แล้ว ต่อไปเป็น trap ผมให้อยู่ที่อันดับ1นะครับ เพราะว่า trap ไอ้ skill ที่ผมพูดมาทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอันดับ2อันดับ3อันดับ4เนี่ยมันไม่ได้ช่วยเรื่องฝีมือ แต่ว่า trap จะช่วยเรื่องฝีมือ ขอพูดก่อนนะว่าอันดับ1ที่ผมจะให้ ตั้งแต่ trap ขึ้นไปเนี่ย ที่จะให้อันดับ1คือ มันเป็นดาบ2คมนะครับ อันดับ1เนี่ยก็คือ ถ้าคุณเล่นเป็นแม่งโกง โคตรโกง แต่ถ้าคุณเล่นไม่เป็นแม่งกากกว่าอันดับ4อีกนะ หรือว่าพอๆกับอันดับ4เลยนะครับ โอเค trap ผมให้อันดับ1เพราะว่าถ้าคุณเล่นเก่ง ศัตรูมาขวาคุณเห็นแล้วว่าศัตรูตัวนี้โอ้โหแม่ง เรายิงเขาได้คนหนึ่งแล้วเราจุกหนีเขากำลังล่าเราอยู่เงี้ย trap ดักแม่งเลย วิ่งขึ้นเนินนู่นนี่นั่น trap ดัก trap ดัก สมมุติว่าฆ่าเขาตาย trap ไว้ตรง กล่อง เราไปเก็บ airdrop trap ไว้ตรงกล่อง airdrop อะไรอย่างเงี้ย คือแบบมันเปิดมันอยู่ที่ฝีมือคุณว่าคุณจะไปวางไว้ตรงไหน คุณวางถูกที่คุณใช้สมองคุณดีๆอ่ะวางถูกที่โดนคนโอเค อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณเล่นไม่เป็นนะครับ คุณเล่นไม่เป็นยังเล่นไม่เก่งนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยวางไปมั่วๆซั่วๆอย่างเงี้ยยังกะระยะไม่ได้ว่า trap เนี่ยเวลายิงมันไกลขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ดีเลย อย่าไปเล่นมันเลยนะถ้ายังเล่นไม่เป็นนะก็แนะนำให้ฝึกครับเพราะว่า นั่นแหละ สมมติว่าศัตรูกำลังวิ่งมาอย่างเงี้ยคุณก็ ยิงดักนะครับ คุณต้องรู้ระยะว่า trap มันจะย้อยลงตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย มันโดนศัตรูได้แบบง่ายๆเลยนะครับให้อันดับ1นะครับ บวกฝีมือถ้าคุณเก่งมันเก่งนะครับ ไอ้นอกนั้นอะถ้าคุณเก่งมันไม่ได้เก่งตามคุณแต่ trap นะครับ ถ้าคุณเก่งมันก็เก่งเหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็น Airborne นะครับ Airborne อุปกรณ์ดีดตัวนะครับ ชื่อแม่งโคตรแย่เลย <laughs> แต่ว่ามันก็จริงๆอะโอเคนะ Airborne ผมให้อยู่ที่อันดับ3นะครับ ข้อดีของมันคือ อย่างที่ทุกคนรู้ครับ มันล่อนได้นานนะครับล่อนได้นาน แล้วก็ ชาร์จศัตรูได้ง่าย นะครับ ก็คือแบบ โดดหนีศัตรูก็ได้ง่าย โดดชาร์จศัตรูก็ได้ง่าย สมมุติคุณเห็นศัตรูไกลๆ คุณตั้ง Airborne แล้วตึ้ม แล้วก็ ชาร์จศัตรูอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าที่ผมให้อันดับ3เพราะว่าข้อเสียมัน ค่อนข้างจะหนักแน่นกว่าข้อดีของมันนะครับ เพราะว่า1คือกว่าเราจะเรียก Airborne ลงมาตึ้ม กว่าเราจะขึ้นฟืดขึ้นไป ใช้เวลาประมาณ10กว่าวินะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ cooldown โคตรของโคตรนานนะครับ คือนานที่สุดในเกมนะครับ Airborne นั่นแหละคือข้อเสียของมัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ศัตรูสามารถเห็นคุณได้ง่ายๆเลย สมมติคุณเรียก Airborne มันก็หล่นลงมาจากฟ้า ใครเห็นนี่ก็เขาก็จะวิ่งมาหาคุณแล้วเฮ้ยแม่งมีคน Airborne ตรงนั้น ต้องมีแหละครับ ใครที่เล่นแล้วก็เล่นกับตี้ เฮ้ยมี ตรงฟาร์มมี Airborne เฮ้ย Standoff มี Airborne อะไรอย่างเงี้ยแบบ เราเห็นว่ามีคน Airborne เราก็จะ เข้าไปยิงเขานะเพื่อความสนุกนั่นแหละผมเลยให้อันดับ3นะครับ ต่อไปเป็นแยกร่าง นะครับ แยกร่างผมให้เป็นอันดับ2นะครับ ให้เป็นอันดับ2เพราะว่า มันดีอ่ะ คือมันทำให้ผมงงหลายรอบแล้วนะครับ มันทำให้ผมงงหลายรอบกับเสียงตีนเสียงนู่นเสียงนี่นะครับ สมมติว่า เรากำลังจะบวกหรือเรากำลังจะหนี เรากดอย่างเงี้ย เรา หนีได้ เราบวกได้นะครับ ศัตรูก็จะไม่รู้แล้วว่าคือใคร แต่ถ้าเจอศัตรูแบบว่ายิงแม่งหมด เจอ ตัวไหนก็ยิงอะไรเงี้ย ก็อาจจะ คือตัวเนี้ยคุณเก่งมันไม่ได้เก่งตามนะครับ ผมเลยให้อยู่ที่อันดับ2แต่มันก็ดีแหละ แต่ว่าถ้าคุณเก่งมันไม่ได้เก่งตามนะครับ เพราะว่าบอททุกตัวไม่ได้วิ่งตามที่คุณบอกนะครับ คุณบังคับบอททุกตัวไม่ได้ นะครับ ต่อไปเป็นโดรน EMP โดรนนะครับ ก็คือผมให้อยู่ที่อันดับ3นะครับ เพราะว่า มัน เวลาเราใช้ข้อเสียของมันเลย เวลาเราใช้ศัตรูจะเห็นมันจุดแดงๆบนหัว ศัตรูเขาก็จะไม่เข้าใกล้เลยครับ เพราะว่าเข้าไปใกล้ๆ มันก็จะวิ่งมาหาคุณ มันก็จะวิ่งมาหาศัตรู ใครเขาจะเข้า หรือวิธีแก้ของมันอีกอันหนึ่ง สมมติว่า เราหนีไม่พ้นแล้ว ยังไงมันก็วิ่งมาหาเรา ผมก็จะวิ่งเข้าชาร์จ เพราะว่า เวลาโดนแสงเจ้าตัวโดรนนี่แล้วอ่ะ เราจะ no scope ขึ้น scope ไม่ได้นะครับ ขึ้น scope ไม่ได้ เราก็จะ เข้าวิ่งเข้าชาร์จเขาเพื่อจะ no scope เขานะครับ มันใครเล่นเฟนเนกก็ คงจะทำเหมือนผมแหละ ผมทำอย่างนี้นะ ถ้าสมมติผมโดนแสงนี่ผมก็วิ่งเข้าชาร์จเลยนะ ไม่สนใจอ่ะ ตายก็ตายนะครับ แต่ว่านั่นแหละอันดับ3มันไม่ได้ดี คุณเก่งมันไม่ได้เก่งด้วยนะครับผม แล้วก็ ต่อไปเป็นโล่ โล่ผมให้อันดับ1คุณเก่งมันเก่งด้วยนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกอันดับ1ทุกตัวนะครับ เป็นดาบ2คน ถ้าคุณตั้งโล่ไม่เป็น เล่นโล่ไม่เป็น คุณตั้งโง่ๆ สมมติว่าคุณเห็นศัตรูแล้ว อยู่ข้างหน้าเรา แล้ว คุณตั้งโล่แบบ สมมติว่าผิดเหลี่ยม โล่มันกลางไม่สุด เราก็หงอ ไม่มีที่กำบัง หรือแบบ ที่กำบังน้อยอะไรเงี้ย หรือแค่หันองศาผิดแสงแฟลชก็ไม่เข้าหน้าศัตรู คุณก็โดนยิงได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันก็เป็นที่กำบังให้ศัตรูเก่งๆได้อีก สมมุติว่าเจอศัตรูเก่งๆ เขาก็จุกวนโล่คุณได้ ถ้าคุณเล่นไม่เก่ง นะ แต่ถ้าคุณเก่งนะ คุณเล่นเก่ง คุณเล่นจุกดี หันสมมุติว่า คุณกำลัง ยิงคนข้างหน้าอยู่ แล้วคนข้างหลังยิงคุณ แต่คุณยิงคนข้างหน้าเสร็จพอดีนะ หันหลังก็ไปแบบรีเฟกอะครับ หันหลังก็ไปโล่ แล้วก็นอนหมอบปั๊มเลือดได้อะไรได้ นะครับ คือข้อดีคุณเก่งมันเก่งด้วยนะครับ โล่นะครับ เดี๋ยวสักวันนึงผมจะทำคลิปเล่นโล่ให้ดูแล้วกัน แต่ผมไม่เก่งนะ ผมไม่เคยเล่นโล่เลยมั้ง ต่อไปเป็นฮิลนะครับ ฮิลเนี่ยผมให้อันดับ1นะครับ ให้จริงๆให้เกิน1ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่า มันเก่งคุณเก่งอะแต่ว่า บางคนไม่เก่ง แต่ว่า อยู่ได้รอดได้ง่าย เพราะว่า passive มัน ปั๊มเลือด เน้นหนี จูก็ไม่เก่งหรอก แต่กูเน้นหนี ปั๊มเลือดเร็วไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย นะ ผมให้เกินอันดับ1แต่ว่าสุดแค่อันดับ1นะ มันเก่งคุณก็เก่งนะครับ คือ ข้อดีของมันคือ คุณบวก สมมติว่าผมบินฮอมาหาศัตรูแล้วตึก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 มีคนวิ่งอยู่ข้างหน้า2คน ผมโดดลงชาร์จ สิ่งแรกที่ผมมาทำคือเปิดฐานฮิวก่อนเลย นะครับ ยังไม่โดนยิง ยังไม่ยิงเขาด้วย เปิดฐานฮิวก่อน สไลด์หลบ แล้วก็ยิงเขานะครับ แล้วก็จุกหนี ปั๊มเลือดเร็ว ปั๊มเลือดเร็ว ต่อให้เราโดนแฮกเกอร์ เราก็ยังปั๊มเลือดเร็วนะครับ อย่าลืมนะ คือ passive มันดีนะ อันนี้คืออันดับหนึ่ง แต่ถ้าคุณเล่นไม่เป็น คุณเล่นไม่เก่ง นั่นแหละฮะ ซวย ยืน โง่ๆ ฮิวก็ โดนยิงได้อยู่ดีนะครับ ผมเคยเจอบ่อยนะ คนที่ยังเล่นไม่เก่งนะครับ ก็คือเขาก็เปิดยิงอัดผม แต่เขาไม่เดิน เขาอยู่นิ่งๆ เขาโดดหลบไม่เป็น เขายังอยู่ในวงเนี้ย แป๊บเดียวนะฮะ เขาก็ตาย ตายได้เหมือนกัน อยู่ต่อให้อยู่ในวงฮิวก็ตายได้เหมือนกันนะครับ โดนลูกซอง2นัดก็ตายเหมือนกัน นะครับ ผมเลยอยู่ แต่ว่ามันดี ถ้าคุณเก่งมันเก่ง อยู่ที่อันดับ1นะครับผม หมา อันดับ3ครับผม ไม่ยากเลย หมาอันดับ3เพราะว่าคุณเก่งมันไม่ได้เก่งตาม หมาไม่ได้กัดแรงขึ้นเมื่อคุณเล่นเก่ง มันไม่ได้ดูตามคิวเดสจริงไหมหมาไม่ได้วิ่งไวขึ้น นั่นแหละ ข้อดีของมันก็คือ หาศัตรูได้ แล้วก็ทอยบอม เวลาปาแล้ว เสียงรบกวนของทอยบอม จะทำให้แบบกลบเสียงตีนได้ กลบเสียงนู่นเสียงนี่ได้อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะวิ่งหาศัตรูทำให้ศัตรูเนี่ยต้องแบบยิงหมาทิ้ง เลือกที่จะยิงหมาทิ้งก่อนนะครับ เพราะว่าหมามันกัดค่อนข้างแรง แต่ถ้าเจอคนเก่งๆเขาจุกเงี้ย คือหมามันเขาก็ไม่ปล่อยให้หมากัดหรอกนะครับ นอกจากจะแบบจนตอกจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ผมเลยอยู่ให้อยู่อันดับ3นะครับ ต่อไปเป็นสเกลนะครับ สเกลนั่นเอง สเกลนี่ผมให้อยู่อันดับ3เหมือนกัน นะครับ เพราะว่า มันยิงปุ๊บ1ข้อเสียของมันเลย คือเห็นเป็นวงสีแดงๆแบบฟุ๊บ มาเลยอะสมมุติผมบินฮออยู่ ผมเจอ คนใช้ skill นี้อยู่ที่ฟาร์มอะ ก็เห็นเลยนะ คือแม่งเป็นวงใหญ่มากทำให้เราวิ่งเข้าชาร์จได้ง่ายเลยนะครับ เพราะว่าเรารู้แล้วนี่1เขาใช้ skill ไปแล้วเขาไม่เห็นเราเราอยู่บนฮอ และอีกอย่างหนึ่งเสียงตีนเขาก็ดังนู่นนี่นะเขาไม่มีอะไรป้องกันตัวนะครับ ก็คือเขาก็ตายได้ง่าย ๆ นะครับ ก็แค่เห็นศัตรูแล้วมัน สมมุติว่าศัตรูอยู่บนบ้าน คุณยิงปุ๊บ มันจะเป็นจุดแดงๆบนบ้านเป็นตัวศัตรูบนบ้านแต่ ศัตรูโดดออกนอกหน้าต่าง มันก็ไม่ได้ตามตัวศัตรูนึกออกปะมันเห็นแค่ล่าสุดที่คุณยิงอ่ะมันเลยไม่ดีสำหรับผมนะ ผมให้อยู่ที่อันดับ3นะครับผม ต่อไปเป็นนินจา นินจาผมให้อยู่ที่อันดับ1นะครับ คือคุณเก่งมันเก่ง นะครับ skill อันดับ1คืออย่างที่บอกนะมี2คม แต่ก็อย่างที่บอก คุณเก่งมันก็เก่งนะครับ จุกหนี อย่างที่ทีเด็ดของมันเลยคือ Dead Silence ก็คือไร้เสียงตีนนะครับ ต่อให้เดินโดนแฮกเกอร์ไม่มีปัญหา โดนแฮกเกอร์นี่ไม่มีปัญหาเลยนะครับ วิ่งหาเลย ใครแม่งแฮกวะ นะครับเพราะว่าเราไม่มีเสียงตีนนี่ แล้วก็ มันสลิงหนีนี่ขึ้นเขาเรียกว่านะขึ้นหลังคาได้ขึ้นนู่นขึ้นนี่ได้สมมุติว่าคุณเห็นแล้วว่าศัตรูแม่งอยู่บ้านข้างหน้าอย่างเงี้ยเราแอบค่อยๆเลาะๆๆๆๆเพราะเราไม่มีเสียงตีนนี่แล้วเราก็ยิงสลิงขึ้นบนหลังคารอศัตรูวิ่งออกแล้วก็ยิงเขาแบบลอยๆอย่างเงี้ย สบายครับนี่คือ skill อันดับหนึ่งแต่ว่า ถ้าคุณเล่นไม่เป็น คุณจุกไม่เป็นคุณหลบไม่เป็นคุณเข้าหลังไม่เป็นต่อให้ไม่มีเสียงตีนคุณเดินโง่ๆโดนยิงตายได้ครับสลิงหนีไม่เป็นสลิงเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเราโดนยิงอยู่เราจะ สลิงหนี คุณเล็ง skill เล็งสลิงไม่เก่งเล็งไม่โดนสลิงไม่ไปคุณก็ตายเหมือนกันเพราะสลิงมันใกล้นะครับ ไม่ได้ไกลเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคือใกล้ลงมาเยอะเลยนะครับข้อเสียของมันนั่นแหละฮะคือขึ้นไม่ได้มั่งสลิงขึ้นเกาะขึ้นไม่ได้มั่งหนีไม่ได้มั่งอะไรเงี้ย ข้อเสียมันก็มีแต่ถ้าคุณเก่งคุณแม่น หยุดยิงทีเดียวโดนยิงทีเดียวโดนกะระยะอะไรเงี้ย มันเก่งคุณเก่งมันก็เก่งนะครับประมาณนี้มีแค่นี้นะครับ ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะวันนี้ใครเห็นต่างจากผมหรือว่า รู้สึกว่าเฮ้ยพี่มันไม่ใช่เว้ยอันนี้มันต้องอยู่ที่1ดิเอ้ยอันนี้มันดีได้กว่านี้หรืออันนี้เฮ้ยมันกากกว่านี้นะนู่นนี่นั่นลองคอมเมนต์มาบอกกันนะครับแล้วก็ส่วนคลิปเล่นเนี่ยผมจะมาเล่นให้ดูแน่นอนนะครับในพรุ่งนี้ได้เห็นคลิปเล่นแน่นอนไม่ต้องกลัวผมขอไปล้างโทรศัพท์ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะฮะคอมเมนต์มาคุยกันได้บ๊ายบาย